สวัสดีค่ะ วันนี้วันแรงงานนะคะทุกคน วันแรงงานก็เปิดร้านเหมือนเดิมนะคะทุกคน ใครผ่านมาผ่านมาทางนี้ เชิญมาชิมได้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำป้านานะคะทุกคน ปากทางเข้าพานทองแท้สีนะคะ อากาศร้อนๆกินน้ำเย็นๆ น้ำปั่นก็มีนะคะทุกคน เงียบมากเลยย่า มันเป็นวันแรงงานเขาคงไปตามห้างตามอะไรเย็นสบายเนาะ บางคนเขาก็กลับบ้านนะย่า บางคนก็ไปส่งลูกส่งหลานน่ะน่ะ จะเปิดเทอม
เพราะพรุ่งนี้มันหยุดวันนึงไง
ใช่ พรุ่งนี้ก็ชดเชย คนกลับบ้านเยอะ เอาลูกเอาหลานไปส่ง คุยกับย่าข้างบ้านซึ่งร้านเขาปิดนะคะทุกคนวันนี้ ร้านมะพร้าวไม่ได้ขายนะคะทุกคน เงียบสนิทเลย ใครอยากเรียนขับรถก็มาตรงนี้นะคะ มีสอนขับรถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะทุกคน สอนดีไม่มีดุนะคะทุกคน เรียนอบรมสอบใบขับขี่ที่โรงเรียนเลยนะคะทุกคน ใครอยากมาเรียน สอบ โทรสอบถามได้ตามหมายเลขนี้เลยนะคะทุกคน เวลาสอบเราก็ไม่ต้องไปขนส่งนะคะ สอบที่เราเรียนเลย แล้วก็ เขาจะมีใบ ให้ไป ยื่นที่ขนส่งอีกทีหนึ่ง ใครสนใจเรียนก็มาติดต่อมาได้ตามหมายเลขนี้เลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ แดดจ้าแล้วนะคะทุกคน ส่วนร้านวีนาซาลอนก็บริการสะซอยเซ็ต สะไดหนีบยืดดัดทำสีอบไอน้ำทำไฮไลท์นะคะทุกคน ส่วนนวดหน้าขัดหน้าตอนนี้งดไปนะคะทุกคนในช่วงที่มีโควิดระบาด เราจะไม่รับนวดหน้าขัดหน้าเพราะเราจะอยู่ด้วยกันนานเกินไปนะคะทุกคนก็เลยไม่ได้รับเพราะช่วงนี้สะซอยใดนี่มันจะเร็วแป๊บมันก็เสร็จละใครสนใจผ่านมาผ่านไปก็เชิญนะคะทุกคนอากาศตอนนี้ก็เดี๋ยวแดดจ้าเดี๋ยวก็มืดครึ้มนะคะทุกคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นี่แหละค่ะแต่ก็อากาศถือว่าไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยร้อนนะคะทุกคนวันนี้เย็นสบายหรือว่าเราเปิดพัดลมก็ไม่รู้นะคะทุกคนเพราะตอนนี้เปิดพัดลมอยู่แต่มองอากาศโดยรวมแล้วไม่ร้อนนะคะทุกคนอากาศก็จะมืดครึ้มบางทีก็จะแดดจ้าสักพักก็จะครึ้มเป็นอย่างนี้สลับไปสลับมาทั้งวันนะคะทุกคนตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายผลไม้นะคะทุกคนขายผลไม้ตามฤดูกาลเป็นร้านขายผลไม้ส่งและปลีกนะคะทุกคนมีทุเรียนแต่ก็ไม่น่าจะมีตังค์ซื้อเขานะคะทุกคนนู่นทุเรียนนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนี่ไงก็ทุเรียนเนี่ยกิโลเท่าไหร่ไม่รู้อยากกินเมื่อวานก็ซื้อไปได้เอ่อลูกอ่อนนะคะทุกคนเสียความรู้สึกมากเลยก็เลยไม่อยากจะซื้ออีกแต่ก็ยังไม่แน่เผื่อความหิวมันรุนแรงมันหยุดไม่ได้จะต้องไปซื้อกินอีกนะคะทุกคนตอนนี้บรรยากาศก็เงียบแต่ก็คนก็ไม่ค่อยเดินเพ่นพ่านแต่ว่ารถนี่ก็วิ่งไปมาไปมาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะทุกคน มันอาจจะเป็นด้วยวันแรงงานคนอาจจะ คนส่วนหนึ่งก็อาจจะไปตามห้างเดินตากแอร์ บางคนก็อาจจะไปเที่ยว ตาม รีสอร์ทต่างๆนะคะทุกคนตาม ทะเลภูเขาน้ำตกอะไรพวกนี้นะคะเพราะอากาศมันเย็น บางคนก็อาจจะ เอาลูกไปส่งนะคะทุกคนเพราะว่าใกล้จะเปิดเทอมแล้ว พอปิดเทอมก็ไปรับลูกมาที่ทำงานด้วย พอใกล้จะเปิดเทอมก็จะเอาลูกไปส่งกันแล้วนะคะลูกเอาหลานไปส่งกัน ส่วนหนุ่มสาวก็พากันไปเที่ยวนะคะทุกคนสถานที่ต่างๆ มันเป็นวันหยุดพรุ่งนี้ก็จะเป็นหยุดชดเชยอีก คนที่ทำงานโรงงาน ก็คงจะได้หยุดพักผ่อนกันนะคะทุกคน ส่วนแม่ค้าอย่างเราก็ ตกใจหมดนะคะทุกคนตะกี้รถมัน รถตดนะคะทุกคน ตกใจ รถคันนี้เขาจะเลี้ยวนะคะทุกคนรถทำให้รถติด คนที่ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านก็จะเริ่มออกมาตื่นสายหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเดินมาตามโลตัสเซเว่นเพื่อจะซื้อ อาหารกันกินไปรับประทานกันนะคะทุกคน ซื้อของไปตุน บางคนก็หยุด งาน งานหยุดก็ไม่ไม่อยากไปไหนนะคะอยากอยู่นอนพักผ่อนมาทำงานมันเหนื่อย งานหนักก็มีเวลาพักก็อยากจะนอน ออกมาซื้ออาหาร แล้วก็ไปตุนไว้กินพักผ่อนกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ